ฮัลโหลสวัสดีจ้า วันนี้นาริตะอยู่กับคุณพ่ออีกแล้ว เย้ มือนี่เฮ้านะครับผมออกมายางข้างนอก สูดบรรยากาศ เพื่อนกำลังสนใจทุ่งนาพี่น้องเบิ้งเนี่ยหน้าบ้านสวยบ่ อันนี้คือทุ่งนาหน้าบ้านนะจ๊ะบรรยากาศหน้าบ้านที่เราจะได้รับทุกวันออโซนบริสุทธิ์ที่เราจะได้รับก็คือ ธรรมชาติล้วนๆเนื้อจ๊ะอ่ะทุจ่าก่อนทุจ่าก่อนลูกทุจ่าแล้วมือนี่หนูหัดยางเลยจ้ะหัดยางได้พี่น้องยางปิ่นนะเด้ ทุจ่าก่อน ทุจ่าก่อนทุจ่าก่อนทุจ่าก่อน ทุจ่า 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 พ่อ อ่ะพ่ออยู่ไหนพ่อ พูดดอกไม้สวยจังเลยเนี่ยฮะ ดอกไม้คือสวยอย่างนี้ฮะ ดอกไม้คือสวยแท้จ้า ดอกไม้คือสวยแท้จ้า แต่ตรงนี้ เนี่ยเห็นดอกไม้ไหมลูก โอ้ยมันสั่นโพดเว้ย
โอ้ยเดี๋ยวแล้วค่ะทิป
เด็ดดอกไม้ถึงด่าไหมเนี่ยเรา ดอกเดียวนะคะบอก
เดี๋ยวตาดู
นาน นาน พ่อผู้ใดเป็น งอปลาสังท่อง อันนี้ก็ ทงหน้าหน้าบ้านพี่น้อง เขียวดีบ่ แม่เพิ่นบ่อยู่แม่มันไปอำเภอ แม่ไปอำเภอนี่ก็เป็นหัวค่ำแล้วทุกคน หัวค่ำแล้วตา หัวค่ำแล้วตา โอ้ยหมากับไปย่ำเขาเพิ่นเบิดพี่น้อง พาหนูมาสูดบรรยากาศอันบริสุทธิ์จ้า พาหนูมาสูดบรรยากาศบริสุทธิ์นะตาอุ้ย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  พี่น้ำตาลไหนพี่น้ำตาลอยู่ไหนพี่น้ำตาลน่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องน้ำตาลช่วงนี้ก็มาเล่นด้วยที่ยโสธรเพราะว่า วันหยุดวันแล้วก็มาเล่นที่นี่พี่น้องนะครับผม
ให้กับตุ๊ตะหน่อย
นั่นกับตุ๊ตาน้อยน้องน้ำตาลลูกป้า โอ้ยหมา
มาแล้วมา
ไปไปไปอย่ามาไกลมันเปียก ห่างๆกันเลยเฮ้าห่างกันก่อนนะลูกนะ เปียกนะไม่เอานะลูกนะ เปียกนะจ๊ะ เปียกนะเปียกนะจ๊ะไม่เอานะ โอ้ยมีแต่หมามึนๆมีแต่หมามึนๆเว้ย ไปดูพี่แดนเซอร์ดิ พี่แดนเซอร์ทำอะไรกันคะ หนูนาริตะจะมาเล่นกับพี่แดนเซอร์ค่ะ พี่แดนเซอร์ทำอะไรคะ ไปดูพี่แดนเซอร์ดิ พี่แดนเซอร์พี่หางเครื่องอะ ลูกน้องใครลูกน้องของคุณแม่หนูจ้า คุณแม่หนูจ้า ไปดูซิไปดูกระเทยสิเรา ไปดูกระเทยเท่าสิกระเทยเท่าอยู่ไหน เปิดไฟสิทำไมมืดจืดจังกันเลย
ยังไม่ทำเลยผู้ใหญ่บ้านเห็นหุ่งอยู่
ฮะ
ค่าไฟไม่ได้เสียเลยไม่ได้เปิดไฟ
อ๋อเหรอถ้าแต่ค่าไฟได้เสียเองในทุกวันนี้ประหยัดไฟมากขึ้นนะพวกเธอเนี่ย
ประหยัดไฟมากเลยนะ
โอ้
ตาน้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราก็จะมาดู
ซูมิซี่หน่อยอุ้ยหนังหน้าเพิ่นว่าว่าพี่ก็แดน
หนังหน้าตลก หนังหนาเอ้า หนาฉันมีอย่างนี้ทั้งหนาเอาอะไรนี่
ก็หน้านี่
เป็นผิวหรือเป็นอะไร
อะไรเป็นผิว
มันเป็นเนื้อยัง
ก็เป็นเนื้อโคตรนี่ล่ะนี่
เดี๋ยว
เนื้อหนัง
แมน
นึกว่าเนื้อหมา
บอแมนแล้วเนาะอุ้ยการฉันล่ะ
เออ
อุ้ยขันแขวขันแขว อาจารย์เอ อาจารย์เอ
น้อง
ว่าเห็นมูอยู่อยู่เห็นมูอยู่อยู่
พอจะถ่ายคลิปเดียวผู้ใหญ่บ้านอยากมาแกะหมูปันจิ้งหรีดเจ้าของได้
เฮ้อ
เตี๋ย
เป่าลายก็มู เด็กเอโกซะ
ไปได้เบิร์ดไม่แค่นี้บ่
มีแค่นี้ล่ะเขาไปธุระ
ไปใส่เบิร์ด
เอาไปเสริมความงาม
พี่น้องรถตู้ป้ายแดงเข้าไปยังป้ายแดงก่อนตัวนี้2034
ว่ามันจะออกตัวนี้ล่ะ จะออกตัวนี้
คันได้เอิ้นหาตัวอะไรเดี๋ยวออกอยู่ด้วยนี่ เพื่อนบ้านอาจจะออกได้เพื่อนบ้าน อาจจะออกอยู่ ไปดูหลังบ้านไปหรอก ไปดูหลังบ้านสิ ตรงนี้จะเป็นมุมแบบว่าพี่ๆน้องๆแดนเซอร์อาบน้ำเนาะไปดูกันจ้า อันนี้ต้นบักมี่พี่น้องต้นบักมี่ ต้นบักมี่ ผู้ใดเปิดจ้างไปนู้นก็เป็นสั่น ไว้แต่ปิดไว้ อันนี้ห้องอาบน้ำของ ทีมแดนเซอร์พี่น้องอาศัยไปว่าอาบน้ำร่วมแล้วก็ขี่แง่เงี้ยวเนี่ยอันนี้เป็นมุมซักผ้ามุมซักผ้าหนึ่งจุดจุดแรกนะที่แบบว่าทีมงานเราซักผ้าเนาะ อันนี้เป็นโซนหลังบ้านพี่น้องโซนหลังบ้านเขามีแบบผ้าโซนตัวพี่น้องเนี่ยเวลาอันคุณตุยหนุ่ยเพิ่นอยากกินดอกหน้าผ้าเพิ่นก็จะมาคืนนี้เลยพี่น้องเพราะว่าปลูกไว้สำหรับอันตุยหนุ่ยมันขาสั่นพี่น้องขามันสั่นก็เลยต้องปลูกต้นตามไว้ปลูกสูงบ่ได้พี่น้อง อันนี้มุมหลังบ้านวันนี้พาทัวร์ home พา home tour รกนิดนึงเพราะว่ามีแต่น้องๆอยู่ อันนี้เป็นมุมห้องน้ำอีกหนึ่งห้องน้ำที่ มีตู้เครื่องซักผ้าด้วยทุกคนเนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็อย่างดีรุ่นอย่างดีเลย อันนี้ก็ห้องน้ำอาบเหมือนกันสังเกตว่าห้องพนักห้องหางเครื่องห้องเราเนี่ยพี่น้องมีแอร์เบิร์ดเด้มีแอร์หมดแต่ว่าให้เสียค่าไฟเองหมดนะ หางขอกหางเครื่องนี่ให้เสียค่าไฟเองเบิร์ด เพราะว่าอะไรตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยพี่น้องนี่คือตอนเนี้ย แต่ละห้องเนี่ยติดแอร์ทุกห้องเลยนะ ห้องนี้ก็ติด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 แล้วเราก็จะแยกหม้อไฟนะครับพี่น้องแยกหม้อไฟแบบว่า ฮัลโหล ไม่มีคนอยู่ แต่ว่าเปิดแอร์ไว้ปะ ติดแอร์ทุกห้องพี่น้อง ห้องแดนเซอร์ติดแอร์ทุกห้องแต่ว่าเสียค่าไฟเองเพราะเรามีมิเตอร์ไฟนะ เห็นไหมเนี่ย
เปิดทีมไว้ที่
ยังก่อน
เปิดทีมไว้วัน
เปิดทีมไว้กันแล้วแต่พวกสูเสียค่าไฟเองพวกสูเปิดเข้าไปเลยจ้า มาธรรมดาเด้ติดแอร์ครับก็เด้ถ้ากันติดแอร์อยู่เด้อันนี้ก็ห้องน้ำอีกห้องนึง ห้องน้ำห้องมีทั้งหมด4ห้องพี่น้อง เห็นไหมในแอร์ก็มีทุกจุดเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องน้ำที่ น้องนางหางเครื่องอาบ คอนวอยหรือว่า อะไรนะ นักดนตรี อาบ อันนี้เป็นห้องแบบว่า เวลานักดนตรีมาเขาก็จะมานอนที่นี่ทุกคนเก็บชุดเก็บอะไรด้วย เห็นไหม เก็บสารพัดอย่างพุ่นขนขืน หลายอย่างแห้ง ไป คอนเทนต์วันนี้ บ้านพัก home tour ทัวร์อ้อมบ้านพัก อันนี้จะเป็นโซน โรงซ้อมเต้นทุกคนที่เป็นโซนโรงซ้อมเต้นแบบว่า นี่ล่ะย่ามมีอย่างกสิเต้นอยู่นี่เอารถออกกสิเต้นอยู่นี่เลยซ้อมดนตรีซ้อมอิหยังแบบเต้นสีเบิดเลย อันนี้ก็เป็นห้องแม่บ้านแม่บ้านก็ที่อยู่ห้องนี้พี่น้อง
อยู่ไหนก็มัว
ไปเปิดดูสิ
สวัสดีค่ะ
เปิดไฟตรงไหนคะเนี่ย
ทางนั้นค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
อุ้ยหอมหอมหอม
เข้าไปดูสิห้องแม่บ้านห้องแม่ต้อยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยหรูหราอยู่นะ
ห้องหกด้วยค่ะ
แม่ต้อยไม่ติดแอร์เพราะว่า ไม่เหมือนเพื่อนประหยัด
อย่า ย่านเปียงเงิน
เปลี่ยนเงินบ่ ห้องอื่นเขาติดแอร์ตึมๆอยู่
<laughs> โอ้ยบ่แม่นดอกค่ะเพราะว่าเฮาก็อยู่ผู้เดียวเนาะค่ะก็ใส่พัดลมไปก็ประหยัดไปอีก
ผัวกับมี่เนาะ
ค่ะ
ลูกกับบ่มี่
แม่นผัวก็บ่มี
ฝั่งซ้ายเป็นน้องแมนแสงทองเห็นไหมนะมีรูปด้วยนะ
ค่ะจะอยู่กันสองฝั่งค่ะ
อันนี้ห้องของน้องแมนห้องเขาตกแต่งกันเองเนาะมีห้องเปล่าๆให้ใครอยากทำสวยก็ตกแต่งกันเอง
ค่ะ
ก็จะเป็นมุมอีกมุมนึงพี่น้องมีเครื่องซักผ้าอยู่ห้อง หน้าห้องด้วยนี่ไงมิเตอร์ไฟเราก็จะแยกไว้ให้อย่างนี้ทุกคนห้องแม่ต้อยห้องน้องตุ้ยอันนี้ห้องน้องตุ้ยนะ อันนี้หม้อไฟเราจะแยกไว้ให้ทุกห้องคือแบบว่าเสียค่าไฟเองพี่น้อง อันนี้ของน้องตุ้ยเขาบ่เปิดเพราะว่าบ่รู้ว่าน้องตุ้ยอยู่ตรงไหนอาจจะมีแบบคนซุกซ่อนอยู่ข้างในอันนี้ห้อง ตุ้ยนุ้ยหมายเลข2หมายเลข2ห้องตุ้ยนุ้ยพี่น้อง
เพิ่นว่าเพิ่นเอ๋ เอ๋ว่าจะบ่เห็นแม่เลย
ใครมา
ใครมา
มามีมาเหรอตาล้างมือหรือยังตาไปได้ไหมหรอของ ปิดไหม ได้มาหนึ่งบ่ ซื้อหนึ่งแล้วซื้อเครื่อง แม่ไต่มาวันนี้พามาทำคอนเทนต์ home tour อ้อมบ้านพัก
อุ้ยกล้องใหม่เหรอคะหรือว่าอะไร
เรียนใหม่ค่ะกล้องใหม่อยู่ไหนคะนี่
เอาเลนใหม่
ใช่ วันนี้เต้เต้วันนี้อ่ะ
อีหล่าฮ้อนสมลูกคือไอายทวนทวน เหนียวตุยตุยอยู่
เมื่อกี้ผมอยู่ในบ้านแล้วพามายางเหรียญไง พาไปสูดอากาศอ้อมบ้าน
อยู่กับป๊าป๊าเหรอคะ
อยู่กับป้าป๊า
หนูอยู่กับป๊า
หนี
ฝั่งนู้นก็จะเป็นประตูออกอีกฝั่งนึงแล้วก็เป็นแค่นั่งเล่น
อีนี่
พ่อติดดอกไม้เนี่ย
อันนี้เฉพาะบริเวณบ้านแต่ว่าออฟฟิศก็จะเป็นทางนู้นพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาติดออกมาอย่างเงี้ยหล่อน
เด้ไปเนี่ย มาพี่ อันนั้นเป็นทางเชื่อมเราไปออฟฟิศเห็นไหมน่ะ จากหัวบ้านเชื่อมไปทางออฟฟิศเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปอำเภอแล้วกรมที่ดินแล้วเพราะเราจะไปโอน มรดกยกให้พ่อย่าเพียงหมดเลย
สิมาติดออกมาอย่างเงี้ยหนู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 
ติดให้ลูกเบิ้งลูกมันเตะไปไหนลูก ให้ลูกพูดจะว่าดอกไม้แปลว่าอะไร เพราะว่าเด็กมันใส่ไม่ได้มันจะเป็นแพ้ไง
ดอกไม้แปลว่าอะไร flower
กู้เกียร์ กู้เกียร์แปลว่าดอกไม้
flower
ภาษาฟินแลนด์
กู้เกียร์ยังล่ะ
ขาคือมันแดงไงแท้
ขาไง
เจเจรึด
วันนี้ก็นี่แหละพี่น้องโฮมทั่วออมบ้าน บรรยากาศบ้านพัก ในวันที่ว่ามือขึ้นเท่าไหร่โซเซตเนาะมือนี้เฮากะสีมานี่แหละย่างเล่นผ้าลูกเต่าระดับได้ยังแน่ล่ะ ไปพุ่นน่ะ ในเมืองอ่ะ
ผลไม้ กินข้าวแรงบานนี้ลุย
ยายว่าสิต้มไก่กับอันนั้นก็เลยว่าบ่ต้องเฮ็ดดอกมือเช้ายังเฮ็ดจะได้กินมื้อเพราะว่าเขาจะไปกินข้าวพุ่นอยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปถ่ายคลิปบ้านนิลุยด้วยนะทุกคน ว่าวันเกิดนิลุยก็จะไปกินข้าวเย็นกับเพื่อนสาวดาวยั่ว พร้อมมอบของขวัญสุดพิเศษจากคุณพ่อคุณแม่เซอร์ไพรส์อะไรอีกแล้ว
เบิร์งยังมาเรีย
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปไว้เท่านี้เอาเจอกันคลิปต่อไปไปกินข้าวบ้านนิลุยต่อนะลูกเนาะอ่ะทุจาก่อนทุจามั่ว <laughs> จ้า